พักเหล่าดี ผู้แทนสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย คุณสุรวุฒิศรีนาม ผู้แทนเกษตรกร ผู้ปลูกผัก GAP ท่านอลงกรณ์พลบุตร พรรคประชาธิปัตย์ คุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง พรรคภูมิใจไทย คุณกรุณาสารนันท์ พรรคเพื่อไทย คุณดร.เดชรัตน์สุขกำเนิด พรรคก้าวไกล ท่านผู้มีเกียรตินะครับ โดยเฉพาะ ท่านประธานกิตติมศักดิ์นะครับ คุณเพชรรัตน์ ท่านประธานกลุ่ม อุตสาหกรรมเคมีนะครับ และท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ อุตสาหกรรมเคมีก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากใน 45 กลุ่มของสภาอุตสาหกรรม ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้กลับมา ทั้ง 3 ครั้งในการจัดงานเสวนาเคมี พระเอกหรือผู้ร้ายครั้งที่ 3 ซึ่งครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงาน และในทุกครั้งก็ประทับใจในความเข้มแข็งของกลุ่มอุตสาหกรรมเคมีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมเคมี แต่มาร่วมด้วยพันธมิตรอีก 2 สมาคม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมวัชพืช แล้วก็รวมทั้งสมาคมผู้ค้าปุ๋ย ผมว่า issue วันนี้ เรื่องของ อินทรีย์เคมีโอกาสของไทยภายใต้วิกฤตอาหารโลกเนี่ย ผมว่าเป็น issue ที่ ต้องถือว่าคนจัดงานนี้เข้าใจนะครับ เพราะว่าเป็น issue ระดับโลก เรียนนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต ในช่วงที่ผ่านมาความท้าทายมากมาย ผมเรียนนะครับ ตั้งแต่กรณีที่มีเรื่องของ climate change เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ส่งผลทำให้พืชผลทางการเกษตรของโลก ความมั่นคง ไม่มี หลายๆประเทศเริ่มตระหนักครับว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินทองมากมาย จะมีเทคโนโลยีมากมาย แต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือปากท้อง เราจะเห็นนะครับว่าในอดีตเนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน Energy Security เราจะพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางด้านโน้นด้านนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ทุกคนพูดกันก็คือเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ที่เรียกว่า Food Security แล้วมันชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน ผมเรียนนะครับ เราจะเห็นว่าสงครามรัสเซียยูเครนครั้งนี้เนี่ย โดยเฉพาะประเทศรัสเซียเนี่ย หลายๆคนคิดว่าคงแย่แน่ ผมในฐานะที่เป็นอีกบวกหนึ่งเป็นประธานสภาธุรกิจไทยรัสเซีย ขอเรียนนะครับว่า ถ้าท่านจำได้นะครับในปี 2014 เนี่ย ช่วงที่ประเทศรัสเซียเนี่ยได้มีการเข้าไปควบรวมแคว้นไครเมีย เข้ามาอยู่ในอาณัติของตัวเอง ในช่วงนั้นก็เกิดสถานการณ์การ sanction ระหว่างรัสเซียและตะวันตก ประเทศรัสเซียนะครับเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก มีพื้นที่อันดับหนึ่งของโลก มีแก๊ส มีพลังงาน มีแร่ธาตุ แต่เชื่อไหมครับว่าเขามีปัญหาเรื่องอาหารครับ พื้นที่ดินที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่สามารถเพาะปลูกได้ เพราะว่ามันมีทั้งความหนาวมีทั้งทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนำเข้าอาหารจากยุโรป โดยเฉพาะประเทศโปแลนด์ แม้กระทั่งหมูก็เหมือนกันนะครับ หมูนี่บริโภคมากก็ต้องนำเข้า พืชผักผลไม้ต้องนำเข้า ในเวลานั้นประธานาธิบดีปูตินเนี่ยมองแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือเรื่อง food security แล้วเห็นไหมครับว่าแค่ไม่กี่ปี จากประเทศที่ต้องนำเข้า กลายเป็นประเทศที่ส่งออกอันดับหนึ่งข้าวสาลีครับ แล้ววันนี้เนี่ยในสงครามการรบเนี่ยจะเห็นว่าประเทศรัสเซียก็ใช้หนึ่งใน hybrid war นั้นก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับวันนี้เนี่ยเราไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยวิกฤตนี้ถือว่าเป็นโอกาส ผมเรียนนะครับว่าขณะนี้ภาวะเงินเฟ้อที่ทุกท่านทราบจากพลังงานจากสินค้านำเข้าทางด้านโภคภัณฑ์สำคัญสำคัญของโลกเนี่ยมันกดดันมากทำให้การส่งออกของเราในหลายอุตสาหกรรม เริ่มได้รับผลกระทบออเดอร์เริ่มแผ่วลง แต่มีอุตสาหกรรมเดียวครับที่กำลังนำรุดหน้าไปก็คืออุตสาหกรรมอาหารเพื่อการส่งออก ถึงแม้จะต้องเจอต้นทุนที่แพงมากมายนะครับในการนำเข้าไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวโพดสำหรับการเลี้ยงสัตว์ปุ๋ย แต่เวลานี้ส่งออกได้ทุกราคา เพราะว่าความต้องการ demand ในตลาดโลกมีมากเหลือเกิน ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตอาหารอันดับโลกโลกของโลกนะครับ เราเป็น Kitchen of the World เราเป็นผู้ส่งออกอันดับ 12 ของโลก เรามี 149 ล้านไร่ในการผลิต แต่วันนี้ทั้งโลกต้องการ คนไทยต้องการ เรามีพื้นที่จำกัด สิ่งที่เราสำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเพิ่มผลผลิตเพิ่มยิวซึ่งเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเป็นนโยบายของประเทศ แล้วก็เป็นนโยบายของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เราให้ความสำคัญในเรื่องนี้ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องพระเอกหรือผู้ร้ายเนี่ย เราจะมองว่าเป็นพระเอก ผมว่าพระเอกมากกว่าผู้ร้าย เพราะว่ามีประโยชน์มากกว่า แต่ผู้ร้ายก็คือว่าถ้าใช้ไม่เป็นไม่มีความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ คือได้ให้นโยบายไปหลายครั้งนะครับแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้สมาคมกลุ่มที่เกี่ยวกับเคมีของสภาเราเนี่ยก็ให้ความรู้นะครับกับผู้ประกอบการในการใช้ให้เป็น เพราะว่าอะไรที่ใช้มากเกินไปมันก็เปลืองแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ให้เป็นก็สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตให้มากมาย และจะเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเป็นอาวุธ